โลกนะแม่พญามารมันอยู่บนสวรรค์นู่นพญามารตัวนี้นะ
ก็ที่ไอเขาได้เอามาอูเมื่อพญามารเปิ้นหูแล้วบ่เปิ้นจะยากจะได้ไอบ่าวน้องวิไลก็ใครหูแต่นอ ศักดิ์สิทธิ์ไอเขามาซอป่อยได้ซอซอเต็มที่
สวรรค์ชั้นที่หกปรนิมมิตวสวัสดี
ปรมินมิตสวัสดีเป็นสวรรค์จันทร์หกว่าดีเป็นที่อยู่พญามารตนนี้มันมาราวีพระเจ้าแต่ก่อน แต่นะแล้วปล่อยหลวงครั้งนี้แหมกาพญามารจะมาจนมาเล่า
ผงสภาพี่น้องกำลังตกแต่งนาปะป้องพญามารมาแต่งมาเป็นลมมึง
หา มาแปลงลงปั้นเปิ้นนี่
เปิ้นกำลังแต่งหน้าการงานจะเกิดขึ้นมันจ้างมันมาตื้นไปลมหลวงมาตีดอกกล้วยหงออ้อยตีปักตามหนตางมันก็มาไปบังอันใดบ่บอดี นี่เจ้าแม่ดีเจ้าเมืองบอกหวัดดีไปทูลพญาอโศกรา
โอ้พญามารตัวนี้บดีว่าบดีงามแต่
ดีขัดขาด
พ่อ
มันจะแยะอย่างใดเปิ้นจะมาปล่อยหลวงใครจะแหนห่วงหักษาไว้เด็ดขาด
เจ้า
มาเจ็บหัวพญาอโศกราชจะเป็นโรคประสาทกับพญามารนี้หนอ
เออแต่กะ
มาจนตอนนี้พญาจะได้เปิ้งยาลมเนี่ยเพราะว่ามันพญามารจะมาแต่
เปิ้นจะปล่อยหลวงเปิ้นจะปล่อยลามพญามารมันบดีเจนลำ
แล้ว มันจะมาขี่เปิดนี่มันลองมาเหลือวัดดานมาเอาลงหลวงมาพึ่งเปิดหรอก
มาแบ่งลมหลวงปัดเปแหมนักกับพี่น้องวงการศรัทธาตั้งหลายเปิ้นหอได้เดือดร้อนของกินของการวุ่นวาย กาเจ้าแม่นายยอดตุงใจจนพอหักปอกุ้ง
แล้ว เก้ากล้วยฮักยังกระง่องกระแงงโอ้บางงามละจ่อลูกวัดหัววัด
ตึงบ่าว่าตอนส้มบ่านาวตึงบ่าว่าตอนส้มบ่าขูดอันใดก็หักก่อกูดพญามารชิบหายมันมาแปลงมาป้า
โอ้ย มันจะพญามารลง
นอใน อย่ามาจ้างพญามารชิบหายพญามารสะตายมันมาราวีนอ
ก็ต้องเดี๋ยวมาตั้งค่าข้าวได้เป็นพญามาร
อากาศ
สาวใส่ประกาศจะไปยาแถมซ้ำ
เรียกว่าตัวนี้
ได้ตัวนี้นะ
เอามาได้ฮะ
อันนี้จะพญามารนี่พระเอก
นั่นแหละ
กัญญาบ้านใจหายใจความ หายาเลยไปปรึกษา
เจ้า
กับตนครูบาสังฆะเขาจะเอาไผ่มาเกิดตะมันกา นาแม่นาองค์อรหันตาที่มีฤทธิ์มีเด
เจ้า
ช กำนั้นก็มาโอทางกลางประชุมสงฆ์อันนี้ก็คงจะเพื่อมาป้องกันเหตุพญาพระอุปคุตตนวิเศษมีฤทธิ์เดชตั้งจะมาปราบอีลอ
อ๋อ
โอเคพระอุปคุตอยู่ทะเลทะเลโอเคจะลงไปนิมนต์ท่าน
พระอุปคุตอยู่สะดือทะเลบ่ฮือมาเตจะรักษาเอาไว้
ตกลงกันในที่ประชุมสงฆ์เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ
อโศการาชไปสาไปไว้เอาขันดอกกับไม้ไปกันตึงว่าก็แห่ขบวนได้จับจวนไปเหียจริงจัง นานเจ้าแม่นา พญานำหน้าก่อนเปิ้น
พญาที่นำขบวนไปเลยจะไปอัญเชิญพระอุปคุตที่สมุทรทะเล
จะได้มาเป็นปอยหลวงปอยลาบได้เป่ากันละสถาต่างเอิน พญามารนี้แต่เนินมันบดีต้องมีคนปราบ แต่กาไปนิมนต์ละอาราธนาพระอุปคุตมาคอยอาภรณ์
เพื่อเขาไปลงอาราธนาต้านกับเมตตาขึ้นมาช่วยกัน
เจ้า
เมื่อพระองค์ปาคุตได้พุทธออกจากน้ำขึ้นมาหาพญาหลวงกับมาหันห้างแค้วแอวน้อยพระอุปคุตตัวน้อยแก่ตุ๊กเจ้าละตื่นปวง นอตั้งฟังห้างแค้วแอวบางเตียวไหวยอกไหวแง่
ให้กับน้องนี้อะค่ะ
ขอให้น้อยกว่านี้กัน
เออเออ
กับบอกพญาหันพระอุปคุตสีข้าก็เป็นการอย่างมาผองมาเฮ
เจ้า
มาเตียวไหวยอกไหวแง่ลมปัดปิวดีเหียกาหนอเหีย แถมกับคำนั้นพญาก็ลองดิ้นลองชาญจะยากจะได้กับพระอรหันต์ตนเอง
พระอุปคุตพระแคล้วแอวบางจะสู้พญามารได้ก่อนนั้น
พญาอโศกนี่สังกาไม่ว่าใจขนาดเอ๊ะอย่าตัวน้อยเดี๋ยวลูก
อโศการะไหวหวั่นเจนล้ำพญามารฤทธีก็ลาย อุปคุตตัวน้อย จะสู้มารได้จะได้ นายเจ้าแม่นายพญามารฤทธิ์หลายขนาด
คงไม่ไหวแน่ๆเลยท่านเอ๋ย
อุปคุตห่างเล็กจริงๆจะได้เปิ้งปิงก็จอพญามารฤทธิ์หลายแต่เราตัวก็ใหญ่เพลงก็ใหญ่ แต่กาอโศการาชมาต้องสังกาในใจนั้นกาก็ตึงไหวตึงวัน
พญาเลยได้ลองลิ้นลองชาญปล่อยพญาจักสารตกมันตัวร้าย
อ๋อ เสก ช้างสารนะ
พญาจ้างนี้มันเป็นจ้างใจไหมเพราะมันตกมันจะปล่อยเข้าอรหันตา
เจ้า
บางกองยางยักโลดเข้าไปโจดโจดยักมาตามบนพระอุปคุตก็ยกมือขึ้นมา ตะเข้าใส่มาตันนับถึงเวลายักษ์ก็กระด้างคือปีเจอคือเลย
ยา
ยกมืออิ่มได้นะ
เจ้า
พระอุปคุตยกมือตะใส่พญาจักสารกำลังมันกระด้างกำลังมันกระเดือมึงอยู่หันเป็นหินเจื้อคือพญากระงือมาแปลกตาปู
หา ตาเหลือกตามาเลยเนาะ
เออ แต่นะจ๋าตุเนอพระเจ้าองค์ละหันตา ข้านี้ได้ประมาณลาสาไปแล้ว ขอจอบเจ้าอรหันตาเมตตาข้าเจ้าเถิดข้าได้ประมาณตั้งตั้งกสีกรรมมโนกรรม ตั้งกายกรรมที่ปล่อยพญาจ้างไว้ในข้าได้ทำบาปทำกรรมขอเจ้าอรหันตาเมตตาโปรดโปรดมันมาชื่อโปรดกันโปรดตกโปรดตกให้ข้าเถิดหรอก
นั่นแหละ
เออพระอุปคุตยกมือตะอีปะได้แม่จ้ากาปีหินกระดังคือท่านเลย
เจ้า
พญาโชคหันก็ตกใจโหเฮานี่ประมาทประมาทตัวมีสีเอกา
เจ้า
ตัวมีอิทธิฤทธิก็ขอสีมาขมากรรม
เจ้า
ยกขันดวงดอกไม้อาราธนาหออันเจิญตั้งช่วยปกปักรักษาข้าเถอะปอยหลวงข้าในพระมือพระธาตุแปดหมื่นสี่ปันหลังนี้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันขอเพื่อสำเร็จบอละมวลโดยปราศจากพญามารเนอสาธุ
อ๋อ
ให้พระอุปคุตเจริญพรเอ
อ่ะ นั่นแหละ
เออ
โอ้โหคู่นี่เสียงรอนะ
โอรอก้าเปิ้นเป็นอรหันตาโลกตัวน้อยแม่เปิ้นจิตตัวตุ้ยพียังจะดีมันนั่นเป็นตัวลำบากอีกเลย
ตัวห้าว มันจะมีก็กินลำลูก
เออ
อืม
ตัวน้อยแต่ว่าอิทธิฤทธิ์เยอะ จะมาเกิดจะมาตะเอาตั้งแต่ห้ามันมันจะมาแล้วก็
เจ้า มาเพราะ
อ่ะ มาเพราะพญามารมันจะมาเอาเพียงทำน้อง อะไรดีเพลงอื่นไหมจ้าจ้า ลบตัวเองเนอร์แม่เนอร์เรื่องบอยหลวงนี่ยาวเนาะ
เออมันยาวห้องเนาะแม่เนาะฟังไปเรื่อยๆนะเจ้าฟังไปต้อยกินไปต้อยแม่